จะถามว่าพวกเราไม่ได้ศรัทธาอัลเลาะห์ไม่ได้เชื่อตามคัมภีร์อัลกุรอาน ไม่ได้เชื่อตามผู้นำศาสนาอิสลามเพราะอะไร บางคำสอนเขา ต้องไปมีเมีย4คนได้ ไม่ผิด บางคำสอนเขากินขี้โต๊ะอิหม่ามกินขี้ผู้นำศาสนากินเยี่ยวได้ขึ้นสวรรค์ บางคำสอนที่มุสลิมถ่ายทอดกันมาจะกินน้ำจะต้องเอาแมลงวันนะครับจุ่มลงไปในน้ำ แล้วกินน้ำที่ มีแมลงวันจุ่มในน้ำเพราะว่าปีกแมลงวันเนี่ยเป็นยา อันนี้เราก็คำสอนแบบนี้เราก็รับไม่ได้ หรือคำสอนของเขา ก็คือจะต้องไปฆ่าคนที่ไม่นับถืออัลเลาะห์ อย่างนี้เราก็รับไม่ได้ แล้วพอเรารับอย่างนี้ไม่ได้เราคือชาวนรกเหรอฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เอาใครก่อนดีอ่ะเห็นพี่สมศรีป้าสมศรีขยับป้าสมศรีครับ เรื่องนี้ศรีรับได้ไหมฮะเมื่อมีคำสอนแบบนี้ให้คนมุสลิมด้วยกัน หรือคนที่ได้ดูคัมภีร์ได้ฟังคัมภีร์อัลกุรอานกรอกหูทุกสัปดาห์ว่าจะต้องไปละหมาดไปฟังคำแปลในคัมภีร์คำสอน ในมัสยิดทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยนะฮะแต่มันมีคำสอนแบบนี้อยู่อะ พี่คิดว่ามันเป็นภัยต่อคนศาสนาอื่นๆอย่างเราไหม ป้าสมศรีครับ แล้วถ้าเกิดทางการไทยยังปล่อยไว้ พวกเราจะยิ่งลำบากกว่านี้อีกไหมฮะเชิญครับ
รับไม่ได้แล้วค่ะ ศาสนาเนี่ย จะทำไมจะต้องมาบังคับให้แต่ละคนที่นอกศาสนาเขาเนี่ย จะมาทำอย่าง นี้ ถึงบังคับพวกอิสลามด้วยกันบางคนเขาไม่ชอบแล้วค่ะแต่ว่าเขามันไม่ใช่ศาสนามันเป็นลัทธิที่งมงายอ่ะบังคับให้เชื่ออย่างเงี้ย มันเป็นลัทธิที่งมงายจริงๆซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้มีคำสอนอย่างนี้เลยมันตรงข้ามกันหมดอ่ะ ของเรานี่ให้ทำแต่ความดีไม่ให้ทำลายเบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่ของเขานี่ให้ฆ่าคนต่างศาสนาอย่างเงี้ย มันสุดที่จะรับได้แล้วค่ะแล้วมารุ่นหลังเนี่ยเขามาบัญญัติกันเองไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่คำสอนของพระเจ้าหรอกค่ะ เจ้าที่ไหนเขาจะมาสอนให้ทำลาย คน ต่างศาสนาอย่างนี้มันเป็นคำสอนที่ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
ถามต่อนะครับ พี่มนตรีครับ คำสอนเขาสอนแบบนี้เนี่ย ว่าถ้าใครไม่นับถือผู้นำศาสนาอิสลามใครไม่นับถือคำสอนของผู้นำศาสนาอิสลามเนี่ยคือชาวนรก เรื่องนี้พี่รู้ เมื่อรู้ความจริงอย่างนี้แล้วพี่คิดเห็นยังไงครับ
ผมคิดว่าเขาใช้วาทกรรมในการปลุก คนศาสนาของเขา ให้เผยแผ่ศาสนาโดยการใช้กำลังนะครับถ้าตาม คำสอนแบบนี้ คือว่าปฏิเสธ ศรัทธาต่อท่านนบี ปฏิเสธต่อ ความเชื่อ ที่ท่านสอนไป ก็ถือว่าคนที่ปฏิเสธส่วนนี้คือนรกคือชาวนรกก็หมายถึงเขาปลุกระดม เพื่อเผยแผ่ศาสนาเขา คือให้ ชาวมุสลิมเขาเผยแผ่ศาสนาให้ฮึกเหิมในการที่จะมาเข่นฆ่าคนนอกศาสนาโดยไม่ผิดหลักของพระเจ้าครับมันก็เป็นภัยต่อคนต่างศาสนาทุกศาสนาครับถ้าเป็นมีคำสอนที่เป็นแบบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็เป็นภัยอย่างใหญ่หลวงครับสำหรับ คำ บทบัญญัติส่วนนี้ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ